สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงขนิษฐา จินดาค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐมน ทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปิยธิดา พลพนานค่ะ วันนี้พวกเรามาจะพวกเราจะมาย้อมสีผ้าด้วยดอกอัญชันกันค่ะ อุปกรณ์คือ หนึ่ง หม้อที่ใส่น้ำแล้ว สอง ที่คนพร้อมกับหม้อเปล่า สาม ดอกอัญชัน สี่ ผ้าคาน ห้า ผ้าที่เราจะย้อมหรือผ้าเช็ดหน้าค่ะ
หนึ่ง นำหม้อที่ใส่น้ำแล้ว ตั้งไว้ให้เดือด ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที สอง พอน้ำเดือดแล้ว นำดอกอัญชันใส่ลงไป สาม คนดอกอัญชันให้ออกสี สี่ พอได้น้ำดอกอัญชันแล้ว นำน้ำดอกอัญชันมาใส่อีกหม้อหนึ่ง โดยนำผ้าขาวบางมากรอง ห้า นำผ้าใส่ลงไป แล้วคนผ้าให้สีเข้ากับเนื้อผ้า หก เมื่อสีเข้ากับเนื้อผ้าแล้ว นำผ้าขึ้นมาบิดให้แห้ง แล้วนำไปตาก
ของสุดท้ายเราก็ได้ผ้าเช็ดหน้าจากสีธรรมชาติ โดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ
พวกเราขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ พวกเราขอขอบคุณคุณครูสุชาดา และคุณครูสุวิมลด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ